ความสำเร็จที่ปรากฏชัดเจนที่สุดเริ่มต้นจากการงานค่ะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ จะมีพลังงานของดวงดาวที่ส่งเสริมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แรงกดดันต่างๆ ในเรื่องของงานที่เคยแบกรับไว้ จะเริ่มคลี่คลายลงค่ะ คุณจะมองเห็นแสงสว่างแห่งความก้าวหน้า ผลงานที่คุณได้ทุ่มเทมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ทำค้างไว้ จะโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์นำไปสู่ความมั่นคงในอาชีพที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ช่วงเวลาทองของเรื่องการงานนะคะ ก็คือวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงาน โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ซึ่งปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว เหมาะอย่างยิ่งที่จะลงมือทำการเปิดตัวโครงการที่วางแผนไว้ เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก ช่วงที่โดดเด่นนะคะ ก็คือช่วงวันที่ ห้า ถึง สิบหก พฤศจิกายน ที่ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธ และดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมกันในเรือนการงาน ส่งผลให้คุณมีออร่าแห่งความสำเร็จ มีโอกาสโดดเด่น โด่งดัง และได้รับการยอมรับอย่างท่วมท้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานไหนนะคะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนและผลักดัน ส่วนงานเก่าที่เคยติดขัด หรือโครงการที่เคยเก็บพับไว้นะคะ มีโอกาสที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาใหม่ จนสำเร็จรุ่ร่วงได้ค่ะ กลุ่มอาชีพที่โดดเด่นในเดือนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มผู้บริหาร กลุ่มนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจนำเข้าส่งออก งานด้านบัญชีหรือการเงิน งานบริการที่เกี่ยวข้องกับของกิน ของสวยงาม การค้าขายออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวกับกิเลส เช่น สปา คลินิก เสริมความงามเป็นต้นค่ะ คำเตือนสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ คุณต้องอาศัยความรอบคอบเป็นพิเศษ อ่านทุกเงื่อนไขด้วยความละเอียดถี่ถ้วน อย่ารีบร้อนตัดสินใจ เพราะอาจเกิดความผิดพลาดได้ สอง ระวังคนอิจฉาในที่ทำงานนะคะ พยายามอย่าโต้ตอบด้วยอารมณ์ แต่ให้ใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ เพื่อการงานของคุณจะก้าวหน้ามั่นคง ย่อมส่งผลโดยตรงต่อสถานะการเงิน ในเดือนนี้นะคะ ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด